ก็เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะตา Watsho กับเกม Granblue Fantasy แล้วนะครับผม ซึ่งคราวนี้ผมจะมาทำรีวิวเกี่ยวกับตัวละคร อี โอ นะครับ เพราะเพิ่งได้เป็น ห้า ดาวนะครับผม แต่ก่อนเราจะไปดู ห้า ดาวนั้น เราต้องมารู้ก่อนว่า สี่ ดาวมันเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ ก็นี่จะเป็นตัวละครที่พูดถึงนะครับ นั่นก็คือ อี โอ นะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นตัวละคร limit นะครับ limit Grand ธาตุแสงนะครับผม เรามาดู skill เขาก่อนนะครับ ก็คือพื้นฐานก็จะเป็นยิงธาตุแสงอยู่แล้ว แล้วก็ทั้งทีมจะได้ buff effect นะครับ แล้วก็จะ reset Mystic Vortex นี่ก็คือจะเป็นก็แหละเป็น buff พิเศษของ อี โอ นะครับ แล้วก็จะมีท่าแรกยิง เจ็ด hit ยิงธาตุเวทอะเจ็ด hit damage ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ เป็นการ random ท่าที่สองคือการ heal นะครับผม ท่าที่สามคือเปลี่ยน charge bar ให้กลายเป็น buff ไอชื่อไอเนี่ยแหละครับ Mystic Vortex ทุกๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ charge bar จะได้หนึ่งเลเวล สูงสุดคือสามเลเวลนะครับ Skill Effect and Charge Attack Spec Up Boost ก็คือ skill มันเอฟเฟกของ skill จะดีขึ้น แล้วก็ Charge Attack Spec ก็คือถ้าไม่ตายนะครับ ส่วน Support Skill ก็คือได้รับ damage จากธาตุ อ๋อ Lessen อ๋อ Reduct เหมือนทั้งทีมจะได้รับ damage จากธาตุมืดน้อยลดลงครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง ขึ้นอยู่เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงทั้งทีมขึ้นอยู่กับเอฟเฟกของ Misty Vortex นะครับ ก็เรามาดู อี เอ็ม พี นะครับ Support Skill นะครับ Boost Charge Bar อ๋อ ก็คือได้ Charge Bar เพิ่มขึ้นขณะที่ใช้ skill นะนะผมอัพไปเลยแล้วกัน เป็นตัวที่ใช้ Charge Bar เยอะ เพราะงั้นเราก็ต้องใช้ Boost Charge Bar แล้วก็สามารถเพิ่ม Healing ได้ด้วย เพราะนี่ก็จะเป็นตัว heal ได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นผมก็จะอัพไว้ก่อน อ่า เราผมอัพได้แค่นี้แล้ว ที่เหลือเป็น Critical Hit Skill Damage Cap ก็เข้ากับตัวมันนะครับ เพราะว่าตัวมันยิง skill เจ็ด hit ใช่ไหมนะครับ มันก็น่าจะ damage แรงอยู่ แต่น่าเสียดายที่ว่ามีแค่ชิ้นเดียว จริงๆผมว่าถ้าเกิดมีสองสามอันน่าจะโอเคกว่า แต่ดูจากลักษณะแล้วเขาให้ healing มาเยอะกว่า นั่นก็คือน่าจะให้เป็นตัว heal ซะมากกว่านะครับผม ตอนนี้ heal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าทดลองต่อสู้ดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ เราก็จะมาที่หน้าต่อสู้เรียบร้อย เราก็จะมาดูกันนะครับ ก็โดยพื้นฐานก็คือต้องใช้ charge bar ยี่สิบห้า ถ้าเกิดต้องการสามก็คือคือเจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบห้าอ่าเจ็ดสิบห้านะครับ เพราะงั้นเราจะใช้ทดสอบอาวุธไปอย่างอื่นไปก่อน นั่นก็คือ skill ที่หนึ่งครับเจ็ดฮิต นะครับจะ random โดนทุกตัวแล้วก็ได้ charge bar เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้นน่าจะเกิดจากมา mastery skill นะครับ กด heal ไหมอ่าลองดู
ほら、
ขึ้นไหม
頑張りましょう。
อ่ะก็ขึ้นนะครับ อันนี้เป็น เป็นเพราะ mastery นะ อ่ะคราวนี้ก็จะเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
まだまだ。許さないんだから。
ครับ charge bar เราจะหายไปด้วย แต่เราจะได้ไอ้ buff อันนี้มา แต่อันนี้รู้สึกว่าไม่มีเขียนว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ ก็น่าจะเป็นการที่ใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าจะใช้ท่าไม่ตายนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาใช้ไม้ตายเลยแล้วกันนะ จะได้ดู damage แล้วเดี๋ยวค่อยดู damage ตอนที่ไม่มี skill นี้นะครับ ยู
今が勝負どころ。私の魔法でみんなを笑顔に。クリスタルガスト。
ล้านนิดนิดล้านหนึ่ง ล้านนิดนิดนั่นแหละ อ่าคราวนี้เราก็จะได้แล้ว แต่อันนี้มันจะเพิ่ม นี่ไง ถ้าเกิดใช้ท่าไม้ตายปุ๊บก็คือจะ can deal big bonus damage when damage deal one turn reach อ่า attack อันนี้ก็จะเป็น buff strength นะครับ แล้วก็จะมี refresh ทุก turn นะครับเพราะเนี่ยมัน restore every turn อ่ะเดี๋ยวเราดูตีกัน นะครับ ก็จะมี heal อ่ะตีดิรอบหน้าก็ยังมี ก็จะมี ก็คือถ้าไม่ตายจะมีข้อดีตรงนี้แหละนะ แต่ผมไม่แน่ใจ Big Bonus Damage อันนี้คืออะไร เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มหน่อย โอเค คราวนี้เราก็จะไม่มี buff เลยนะครับ เพราะงั้นเราจะมาดูไม้ตายตอนไม่มี buff นะครับ
魔力は十分。いくわよ。
โอ้ลืมปิด
私の魔法でみんなを笑顔に。クリスタルガスト。
เห็นไหมครับ ประมาณเท่าตัวเลยนะ นี่ประมาณห้าแสนเองเมื่อกี้หนึ่ง เท่าไหร่ล้านเนี่ยเท่ากับว่าถ้าเรามี skill ตรงนี้ damage ก็จะแรงขึ้นมากกว่านะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราดูว่ามันจะมีผลกับท่ายิงด้วยหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวเรายิงท่าปกติไม่ได้เดี๋ยวมันนับไม่ได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนตัวละอ่าตัวศัตรูก่อนนะครับผม เอาละครับเราเปลี่ยนมาเป็นตัวเดี่ยวนะครับเพราะว่าถ้าไม้ตายของ อี โอ ข้อเสียไอ้ก็ท่าธรรมดาสิมันเป็นการกดแล้ว random เพราะงั้นเราจะวัด damage ได้ยากนะครับ เราก็ดูจากธรรมดาก่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณห้า ห้าแสนพอๆกับท่าไม้ตายเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผม ขอข้ามไปก่อนนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็จะมาพร้อมกับ buff แล้วก็ skill นะครับ เรามาดูกันว่าจะแรงขึ้นไหมจาก ห้าแสน กว่าๆก็เป็นหนึ่งล้านนะครับ เพราะว่าความหมายคือถ้าเราจะใช้ท่าเพิ่ม เพิ่มความแรงของท่า เราก็ต้องมีคนมี buff อันนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงมีคำถามว่าแล้ว heal ล่ะจะมีผลแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยแล้วกันนะครับผม เอาละครับ เราก็จะมาเห็นตรงใช้ท่า heal นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลดเลือดไว้ให้แล้วระดับหนึ่งนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าจะ heal ได้แรงเท่าไหร่นะครับ ตอนไม่มี
ほら、頑張りましょう。
พันเก้า ใช่ไหมครับ ประมาณ พันเก้าร้อย เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนที่เรามีไอ้ buff นี้แล้ว จะได้เท่าไหร่นะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือเราลดเลือดมาระดับหนึ่งแล้วก็ skill กลับมาแล้วนะ เรามาดูกันว่าจะ heal มากกว่า พันเก้าร้อย ไหม เพราะรู้สึกตะกี้ได้ที่ พันเก้าร้อย นี้ก็เกือบเกือบ สองพัน นะ
ほら、頑張りましょう。
นะ จาก พันเก้าร้อย กลายเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกก็ข้อสำคัญคือเราต้องใช้เก็บ skill นี้ให้ดีนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นรีวิวเฉพาะตอนเป็นสี่ดาว เดี๋ยวเรามาดูตอนห้าดาวก่อนว่าจะเก่งขึ้นสักแค่ไหนนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเป็น อี โอ ห้าดาวไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยเต็ม ปั่นกันเหนื่อยมาก โอเค เรามาดูก่อนนะครับว่า skill ที่มันเปลี่ยนมันจะมีอะไรเปลี่ยนบ้าง เท่าที่จำได้นะครับ ก็คือจะมีท่าไม้ตายนะครับ ตอนแรกมันจะใช้รับ Mystic Vortex อ่ะ มันจะใช้ทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นห้าดาวแล้วอ่ะ มันเหลือใช้แค่ดูดไปแค่อันเดียวนะครับ ก็ทำให้ว่า buff มันก็จะไม่หายไปทันทีทั้งหมดนะครับ ส่วนท่าแรกก็จะเป็น เจ็ดฮิตเหมือนกัน random ใส่ศัตรูทุกตัวเหมือนกัน แล้วก็ Boost Damage Cap และ Number Hit Based on Mystic Vortex ก็คือถ้ามี buff อยู่ก็จะมีฮิตที่มากขึ้นและ damage ที่แรงขึ้นนะครับผม ส่วนท่าที่สองคือเปลี่ยนจากท่า heal ธรรมดานะครับ กลายเป็นว่ามี buff Attack และ Defense ไปด้วยนะครับผม แน่นอนครับความแรงก็ขึ้นอยู่กับ buff ไอตัวนี้ครับ ส่วนอันที่สามก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยน charge bar มาเป็น buff Mystic เนี่ย แล้วก็จะมีท่าที่สี่เพิ่มขึ้นมาครับ ที่เป็นห้าดาว แต่ต้องเลเวลถึงก่อนนะ อันนี้คือผมเลเวลร้อยมาเลยจะมีครบทุกท่านะครับ ก็คือ อ่ามันจะกิน buff ทั้งหมดนะครับ อ่า you open using charge attack Staff of Hope level ร้อยเป็นอะไรอะไร use skill ก็เหมือนบอกประมาณว่าถ้าเกิดเพื่อนในทีมที่เป็นธาตุแสงใช้ skill มันจะมี skill ไอชื่อ Fall Flower Seven ออกมานะครับ ต้องประมาณกี่ครั้งนะ When a ally use skill at ที่ level สี่ Reset Start of Hope Level แล้วก็ลบไม่ได้ เพราะงั้นผมก็ต้องเอาตัวธาตุแสงไปช่วยลองด้วยใช่ไหม ก็คือต่อแล้วก็คือมีอ่าครั้งแรกคือ activate ต่อเมื่อใช้ท่าไม่ตายอย่างที่สองคือเงื่อนไขก็คือ อ่าอยู่ที่ธาตุแสงในทีมเราใช้ท่านะครับ ส่วนอย่างอื่นก็คล้ายๆเดิมนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่า โอเคนะครับเราก็จะมาลองกันซึ่งเราก็จะมาลองที่ท่าก่อนอันนี้คือมันจะแรงขึ้นตาม buff ใช่ไหม เราจะใช้ก่อนนะแล้วก็อีกอย่างคือท่าที่สี่ต้องรอเวลาสอง turn ในการใช้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะยิงท่าที่หนึ่งก่อนเลยนะครับว่าดู damage ประมาณเท่าไหร่นะครับ
レディの力を思い知れ。
อยู่ประมาณหกแสนห้านะครับผม อ่าคราวนี้เรามารอดูตอนที่เต็มนะครับโอเคครับก็คราวนี้เราจะมาอยู่ที่การใช้ท่าที่มี stack แล้วนะ
充実。
เมื่อกี้หกแสนกว่าใช่ไหมหกแสนห้ายิงเรามาดู damage
力を思い知れ。
เป็นสองล้านหกครับซึ่ง damage ถือว่าสูงมากเลยนะสองล้านเนี่ย ก็นี่จะเป็นท่าที่หนึ่งที่ใช้กับท่าที่สามนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สองนะเพราะท่าที่สองก็จะเป็นการ heal เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลอง heal ดูแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆ buff ผมยังอยู่นะเพราะงั้นเดี๋ยวผมขอลดเลือดในทีมอีกหน่อยอ่ะเรามาดูนะครับท่าสองที่ใช้ stack เต็มจะ heal เท่าไหร่นะครับ
みんなの笑顔のために。
ห้าพันสี่ร้อย นะครับก็คือถือว่าสูงมากในการใช้ heal ถือว่าเป็นตัว heal ที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะแล้วเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบท่า heal แบบปกติแล้วกันนะครับว่ามัน จะได้แค่ไหนนะครับ เอาละครับนี่ก็จะเห็นเลือดลดระดับหนึ่งคราวนี้ผมจะใช้โดยไม่มี stack นะครับผม กดไปเลย
みんなの笑顔のために。
นะครับเหลือ สองพันสี่ร้อย เพราะงั้นเพิ่มมา เกือบเท่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว heal ที่ค่อนข้างแรงเลยนะ ห้าหมื่น เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ห้าหมื่น ดิ ห้าพัน โห heal ห้าหมื่น นี่ไม่ต้องเล่นแล้วแหละ โอเคครับก็นี่จะเป็นคร่าวๆแล้วก็จะมีท่าสุดท้ายที่ต้องใช้อันนี้นะเดี๋ยวเรามาลองดูเลย ก่อนอื่นเราต้องเก็บใช้เกจนี้นะครับ
元気いっぱい。
ต้องยิงด้วย
レディーの力を思い知れ。
ก็ยังเป็นสองล้านแปดนะครับคือฮิตมันจะเพิ่มจากเจ็ดน่าจะสูงสุดเท่าไหร่อีกเท่าตัวเลยมั้ง โอเค ก็จะมีการใช้นะครับเพราะเราจะต้อง consume ของไอ้ stack นี้ให้หมดนะครับ
いくよ、頑張って。
เมื่อ consume หมดแล้วคราวนี้เราก็ต้องดู ต้องให้เพื่อนเราใช้ท่าใช่ไหม อันนี้ผมก็จะพยายามกดท่าที่มันไม่มีผลกับ damage นะครับ เห็นไหมขึ้นเลเวลสองแล้ว เลเวลสามนะครับ เลเวลสี่
と言っちゃって。
เอ๊ะเลเวลสี่แสดงว่าต้องรออีกท่าอ่ะเดี๋ยวผมรอรออีกหน่อยแล้วกัน
魔力の高まりを感じ、魔力充実。レディー
อ่านี่ครับ
面白
ก็จะยิงอีกทีทีละสองล้านเช่นเดียวกันนะครับ
い。
ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะเป็น skill เสริมขึ้นมาแล้วกัน เพราะว่าเราเราสู้เรายังไงต้องใช้ skill ต่อเนื่องนะ ก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าใช้ท่าไม้ตายมันจะมี activate เพราะเดี๋ยวผมจะใช้ heal ไปด้วย
魔力の高まりを感じる。エレメンタルオーバーリミット。レディーの力を思い知れ。
ก็ยังมีแถมมาอีกนะสองล้านห้าถือว่า สามารถ burst damage ได้แรงมากเลยนะตอนนี้ โอเคครับ งั้นเราจะมาดูกันอีกสักรอบนะครับ ว่าเวลาเราเล่นน่าจะต้องใช้วิธีอย่างนี้นะครับ นี่คือเป็นความเห็นส่วนตัวนะ ก็ตอนแรกถ้าเรายังมีเกรดไม่ครบ เจ็ดสิบห้า เราก็เก็บท่าทุกท่าไว้ก่อนนะ ตีๆไปก่อนอย่างนี้ เพราะงั้นอ่าเรามาที่ แปดสิบสี่ แล้วนะ เพราะงั้นผมจะใช้ท่าสามก่อน
充実。元気
แล้วควรใช้ถ้าเป็นผมควรใช้ท่าสองไปก่อน
みんなの笑顔のため
เพราะว่าเราจะได้รับ Attack และ Defense พร้อมกันเลยนะ แล้วก็ค่อยกดท่าหนึ่ง damage น่าจะแรงขึ้นอีก
力を思い知れ。
สองเก้า ก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยกดท่าท่าอันนี้นะ ท่าสุดท้ายนะครับ
いくよ、頑張って。
แล้วคราวนี้ก็อ่ะเราต้อง use skill ของทีไปด้วย เวลาสู้เราก็จะได้ stack ไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาต่อไม้ตายเลยแล้วกัน เรามาดูดีกว่าถ้าเป็นไม้ตายมันจะนับไหม ตอนนี้อยู่ที่สามนะครับ
魔力の高まりを感じる。
แล้วก็เปิด auto ไม้ตายอ่ะเดี๋ยวเปิดท่าไว้ด้วยนะเดี๋ยวเพื่อความชัวร์ จะได้เห็นว่าถ้าไม้ตายเปลี่ยนขนาดไหนนะครับผม
頑張って、力を貸して。メンタルオーバーリミット。レディの力を思い知れ。最高の魔導士の力
อ่ะแต่นี่คือใช้ที่สังเกตเมื่อกี้มันเบาเพราะว่าเรายังไม่มีไอ้
見せてあげる。
buff ไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาใช้ไม้ตายเกรดตัวนี้ก็จะไม่ขึ้นครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ท่าของทีม
ドッカーンといっちゃって。
เพื่อเก็บ stack ให้เป็นสี่แล้วก็ค่อยครบห้า
魔力の高魔力充実。レディーの力を
ก็จะได้แถมของท่าของตัวเองไปด้วยนะ แล้วคราวนี้ก็จะเป็นไม้ตายอีกทีหนึ่ง ถ้าเก็บมาถึงนี่คือแบบทำรวบๆมาเลยนะ เพราะมันใช้ได้ ก็นี่ก็น่าจะแรงที่สุดของเขาแล้วเนี่ย
頑張って、力を貸して。オーバーリミット。レディーの力を面白い。
ถ้าไม่ตายแค่ล้านสี่นะครับ แต่ <laughs> ถ้าไอ้ stat ไอ้ยิงถ้าแยกยิงเวทมันธรรมดาเนี่ยแรงกว่าถ้าไม่ตายนะสอง สองล้านกว่าเลยนะ ก็เอาเป็นว่านี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของตัว อี โอ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็ลองคุยกันได้นะครับ ว่าตัวนี้ดีไม่ดียังไง แต่สำหรับผมตอนนี้คิดว่ามันดีกว่าเดิมเยอะมาก เพราะว่าถ้าสองไม่ใช่แค่ฮิวอีกต่อไปแล้ว มันจะเป็นการที่มี buff defense และ attack มาด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีท่าที่สี่ที่ทำให้มี burst damage ในช่วงเรามี skill กดซ้ำๆอ่ะก็จะได้ทีละสองล้านกว่าถึงสามเกือบสามล้านเนี่ย ก็เลยถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแล้ว ก็สามารถอยู่ในตี้ได้อยู่แถวหน้าได้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ นะครับผมก็นี่จะเป็นการรีวิว อี โอ นะครับผมตอนที่เป็นห้าดาวเลยนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆตอนทำวันนี้มันมี Premium Friday พอดีนะครับ ก็ลองมาดูกันดีกว่าว่า quest ครั้งนี้ยากหรือเปล่า แต่ควรทำทุกครั้งนะครับอย่างที่บอก นี่มาเอาตัวใน Granblue Versus มาหมดเลยเนี่ย จัดการตัวนี้ให้ได้ภายในหก turn นะครับผม skill ก็เปลี่ยนเลย Rising Sword อ๋อ ยิงธาตุลมใส่ศัตรูนะครับ Boost to all rally Double Attack Rate Consume สิบเปอร์เซ็นต์ Charge Bar เพราะงั้นยังใช้ไม่ได้ อันนี้ต้องรอสี่ turn ใช่ไหม เพราะงั้นก่อนใช้ท่าไม้ตายเราต้องมากดท่านี้แน่นอน แล้วท่านี้ล่ะ Earth Damage ใส่ศัตรู Remove Spin Spinning Defense Boost to all rally Triple Attack Rate Consume นี่ก็รอเกตสอง Hit Down Damage Remove Batting Defense ไอ้ Batting Defense เนี่ยต้องเป็น skill ของไอ้ตัวนี้แน่นอนเลย Boost to all rally Triple Attack Rate and Charge Bar Gain หกสิบ แต่ละคนกินเยอะเป็นบ้าเลย แต่นี่ใช้ก่อนดีกว่า อ่า เราก็จะได้ Double Attack นี่ไง Spinning Defense นะครับ เราก็แค่ใช้ท่าของ Solid นะ Spinning Defense โอเค แล้วต่อไป บาเรีย แบทเทิลดิ้งแอร์ ก็ใช้ท่านันแมใส่เข้าไปอีกที
歌を清めましょう。
แล้วก็ถ้าสังเกตตัวละครสามตัวนี้อ่าถ้าใครซื้อเป็นดาวน์โหลดคอนเทนต์ของ Granblue Fantasy นะครับ ก็จะได้ skin มาใส่นะครับ จะสังเกตว่า อ่าเขาเรียกเอฟเฟกต์การขยับจะต่างจากในตัวหลักปกตินะครับ ซึ่งจะได้
これで決めるよ。
ซึ่งต้องบอกว่าจะได้ skin เนี้ยเฉพาะของโค้ดของ Play Play สี่เท่านั้นรู้สึก Steam ยังไม่ให้นะครับ ก็เลยแม้ผมคงซื้อไปแล้วแหละ ก็ไปถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะที่ Steam ไม่ได้ หรือว่า Steam ได้อาจจะได้ตอนหลังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมเลยตอนนี้ผมเลยยังไม่ซื้อยังไงล่ะครับผม
これで決めるよ。テンペストブレード。
万死一生。小掃除、雨のうずめの舞。お達者で。
どんなもんだ。
เราก็จะได้กุ้งทอดมาในงานแล้วก็ได้เงินสามร้อยนะครับ
あなたも一緒に。
คราวนี้ก็จะจบของวันนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับผม ก็นี่จะเป็น อ่า Premium Friday ทุกๆสิ้นเดือนนะครับ เหมือนเคยทำไว้แล้วรอบนึงครับ แต่นี่คือมาทำเพราะว่ามันมีแค่แล้วมาโชว์ skin อ่าของ Granblue Versus นะครับผม ใน Steam ก็มีขายนะครับ แต่รู้สึกจะไม่มีโค้ด จะไม่มีอะไรแถมให้ แต่ราคาจะถูกกว่า ซึ่งตอนนี้ผมรอดูก่อนว่าเขาจะมีเวอร์ชั่นที่แถมโค้ดหรือเปล่านะ แล้วค่อยซื้อ ถ้าไม่มีผมอาจจะต้องรอแบบรอไปยาวหน่อย เพราะผมรู้สึกว่าซื้อแล้วเหมือนขาดทุนยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอาละครับ ก็นี่จะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ก็คือทำมาเพื่อ อ่ารีวิว อี โอ ห้า ดาวนะครับผม ก็ ดูจากความสามารถแล้วผมคิดว่าคุณเธอมีประโยชน์มากกว่าเดิมนะครับ เพราะผมคิดว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปใช้จริงจังดูนะครับ ก็ถ้าผู้ชมท่านใดมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับ อี โอ ห้า ดาวก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าข้อมูลในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเรื่อง อ่าเรื่องโค้ดของ Granblue Versus สักเท่าไหร่นะครับผม เผื่อผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดต้องขออภัยจริงๆนะครับผม และที่สำคัญสำหรับผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับผู้ชมทางด้าน YouTube ส่วนผู้ชมทางด้าน Facebook ก็อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปแกนบูครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย